กลับเข้าสู่ช่วง2ของรายการท้าลองท้ารวยนะครับคุณผู้ชมครับแม่สงสัยว่าเอ๊ะคุณปองขวัญเนี่ยเอามาทำอะไรดีมาทำกับข้าวหรือเปล่าเปล่านะครับผมป้องกันเรื่องของอาหารเนี่ยเรื่องของผลไม้เรื่องของพืชต่างๆสิ่งสำคัญเรื่องของการล้างทำความสะอาดและที่สำคัญเรื่องของแร่ธาตุนะครับและวันนี้นะครับขอต้อนรับนะครับคุณพาดินเลิศวิทยาประดิษฐ์นะครับกรรมการผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดมังกรบินกิจเกษตรนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
แม่ พี่
ครับ
มาอิ่มเชียวเลยนะวันนี้ต้องถามคุณเลยว่าพี่นิดนึงเรื่องของแร่ธาตุมันคืออะไรผมเมื่อกี้เปิดรายการเรื่องของแร่ธาตุน่ะเพราะว่าแร่ธาตุเนี่ยสิ่งสำคัญคือ
แหม
เรามีคุณเจนนี่รู้ไหมคืออะไรมั่งในส่วนตัวของน้องเองเนี่ย
ไม่รู้
แร่ธาตุคุณคิดถึงอะไร
แร่ธาตุเหรอคะ ถ้าเจนนี่คิดถึงก็เป็นผู้หญิงนะน้ำแร่ น้ำแร่
คิดเหมือนพี่เลยว่าคำว่าน้ำแร่หรือว่าแร่ธาตุต่างๆนี่คือใช่ไหมครับเรื่องของน้ำแร่อันเดียวกันไหม
อันเดียวกันไหมคะ อันเดียวกันไหม
อันเดียวกันครับผม
อ๋อ
อ๋อแล้วครับผมแล้วของพี่นี่คืออะไรเกี่ยวกับแร่ธาตุครับ
ครับ เกี่ยวกับแร่ธาตุตรงที่ว่าปกติเนี่ยที่ท่านอาบน้ำแร่กันเนี่ย
ค่ะ
ปกติเนี่ยก็คือน้ำจะผ่านแร่ตัวนี้มาเพื่อให้ท่านได้อาบกันนะครับแต่ตัวเนี้ยเรานำแร่ตัวที่น้ำผ่านเนี่ยมาให้ท่านได้ใช้กันเลยนะครับผมใช้กันเลยหมายความตรงนี้เนี่ยก็คือว่า ท่านเนี่ยสามารถที่จะมาใช้ประโยชน์ได้ทั้งการเกษตรได้
อืม
ทั้งคนได้ทั้งสัตว์ได้หมดทุกอย่าง
กี่ชนิดที่ได้บ้างกี่ชนิดครับมีคน
การเกษตร
มีคนมีสัตว์เลี้ยง
ครับ
มีพืชต่างๆทุกชนิด
น้ำแร่นะน้ำแร่
น้ำแร่ใช่ครับผม คือถ้าคุณเอาน้ำแร่มาสกัดเนี่ยแล้วมาดูประโยชน์ข้างในเนี่ยเขาจะมีธาตุทุกอย่างเลยที่เหมาะกับสิ่งมีชีวิต
ค่ะ
ครับ
ทุกอย่างตรงนี้ครับ และ เมื่อเรานำมาประยุกต์ใช้กับคน พืชนะครับผมแล้วก็สัตว์เนี่ยก็จะแบ่งเป็นได้ประมาณว่าถ้าใช้กับพืช
ครับ
นะครับผม พอท่านใช้กับพืชเนี่ยเพียงท่านเอาน้ำแร่ของเราเนี่ยมาใช้เนี่ยหนึ่งดินใช้กับดินก่อน
ค่ะ
ดินที่มีปัญหาอยู่ไม่ว่าจะเป็นดินเค็มดินเปรี้ยวหรือดินที่ผ่านสารเคมีมาตลอดนะครับผมตรงนี้เนี่ย เพียงแค่ฉีดเข้าไปเนี่ยดินของท่านจะกลับมาดีเหมือนเดิมพร้อมที่จะทำการเพาะปลูก นะครับผม
อืม
ครับ
หลังจากนั้นท่านเอาแร่ของเราเนี่ย เอาเมล็ดพันธุ์เนี่ยมาแช่ กิ่งพันธุ์ท่อนพันธุ์เมื่อนำมาแช่ปุ๊บเนี่ยแร่จะซึมเข้าไปอยู่ในเหล่านี้นะครับผมตรงเนี้ย พืชผลทางการเกษตรผมรับรองเลยว่าได้ผลดีแน่นอนทุกเม็ดทุกท่อนทุกกิ่งนะครับผม3แร่ของเราเป็นแร่เย็น
แร่เย็น
เมื่อ แร่เย็นครับคือ ถ้าท่านนำน้ำแก้วหนึ่งมาตั้งเอาไว้กับน้ำแร่ของเรามาตั้งเอาไว้นะครับผมตรงนี้เนี่ยถ้า
ครับ
เอาที่วัดอุณหภูมิมาวัดกันนะครับผมของเราจะเย็นกว่า และจะเย็นได้
อืม
เย็นก่อนเดี๋ยวก่อนพี่เย็นกว่าเพราะอะไรพี่เอาไปแช่ตู้เย็นหรือยังไง
นานด้วย ไม่ใช่ครับ
ก็คือมันเย็นก็คือคำว่างงคุณผู้ชมยังงงว่าเอ๊ะทำไมแก้วสองแก้วเย็นกว่าได้ไงคือน้ำเนี่ยมันเย็นมาจากไหนเย็นมาจากน้ำแร่ของพี่ใช่ไหม
ถูกครับแร่ธาตุในตัวเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยอุณหภูมิลดลง คือเขาเย็นขึ้น
อืม อ๋อ
ตรงนี้เมื่อฉีดไปโดนพืชของเราเนี่ยพืชเราเนี่ยจะเย็น พอพืชเย็นแล้วเป็นไงครับไม่เฉา
อืม อ๋อชุ่มชื่น
ถูกไหมฮะ ถูกครับ
แล้วพี่เดี๋ยวก่อนแล้วพี่รู้ได้ไงว่าแร่เนี่ยหรือว่าพืชต่างๆเขาต้องการอุณหภูมิที่เย็น
ยัง สังเกตจากพืชหลายๆอย่างนะครับถ้าเกิดว่าเจอแดดจัดๆเนี่ย
ครับ อืม
ใบจะเซาลงไปจะซบลงไปตรงนี้
อ
นะครับผม
อ๋อเหี่ยืว
ม
แต่ถ้าใช้แร่ของเราเนี่ยก็คือใบของเขาเนี่ยจะตั้งเหมือนเดิม
ชูชัน
ครับถูกครับ
เดี๋ยวอะไรนะอะไรนะ
ช่วยได้
ใบไม้ชูชัน
เออพูดให้เคลียร์นะพี่ได้เคลียร์ด้วยนะเออก็คือหมายความว่าถ้าแบบว่าอากาศร้อนๆเนี่ยก็คือทำให้ใบไม้เนี่ยมันเหี่ยวลงได้
<laughs> ใช่ครับ
แต่อากาศชุ่มชื้นหรืออากาศเย็นขึ้นเนี่ยเหมือนอากาศหน้าหนาวอ่ะถูกไหมดอกไม้ต่างๆมันจะดูแบบชุ่มชื่น
ใช่ครับใช่ ถูกครับ
อ๋อเชิญต่อครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนี่เราพูดถึงประโยชน์ภายนอกเลยนะเกี่ยวกับพืชโดยตรงเลยนะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเราฉีดพืชเข้าไปเนี่ยธาตุอาหารอยู่ในตัวของแร่มีเยอะมากนะครับพืชเนี่ยปกติเขาจะกินอาหารทางราก
ค่ะ
ทางใบทางลำต้นนะฮะ
อืม
ค่ะ
ถ้าจะทานทางรากเนี่ยปกติเราให้ปุ๋ยทางรากใช่ไหมฮะเขาต้องรอให้พืชดูดซึมปุ๋ยตัวนี้ เข้าไปเจอแสงแดดเพื่อที่จะสังเคราะห์แสงเป็นแป้งให้พืชได้เป็นธาตุอาหารแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราฉีดปุ๊บเข้าไปพืชได้รับธาตุอาหารใช้งานได้ทันที
อ๋อ
โอ้
สรุปถ้าท่านใช้คู่กับปุ๋ยกระสอบหรืออะไรตรงนี้นะ ได้ราก ได้ใบได้ลำต้น พืชแข็งแรงแน่นอนครับ
อืม
พืชผลทางการเกษตรรับรองดีแน่นอน
พี่ครับแล้วถามว่าคำว่าแร่ธาตุเนี่ยส่วนผสมมันมีอะไรบ้างอะหรือว่าแร่คำว่าแร่ธาตุคือจบเลย
นี่คือประโยชน์ในพืช จบครับจบที่แร่ธาตุตัวนั้นเลยครับ
อืม
ก็คือแร่เนี่ยเป็นแร่ภูเขาไฟที่อยู่ในใต้โลกพอดันขึ้นมาเนี่ยแร่ตัวนี้จะได้คุณค่าจากผิวดินข้างบนนะครับผมจากแมกมาที่อยู่ข้างใต้โลกนะครับผมจะเป็นตัวนี้ ซึ่งมีไม่มากในโลกนี้แล้วเราต้องเอาไปเข้าแลบเพื่อที่จะเทสว่าตัวนี้มีสารพิษไหมมีธาตุอาหารเพียงพอที่เราจะมาจำหน่ายไหม
ครับ
นี่คือแร่ของเรา นะครับ
อืม
ต่อเรื่องสัตว์เลยไหม
เอาเลยครับผม
ต่อสัตว์เลยนะฮะ ใช้กับสัตว์ท่านครับ ทุกท่านเคยเลี้ยงหมูไหมฮะหรือท่านที่เลี้ยงหมูเนี่ยจะประสบปัญหากันอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือว่า มูลของหมู เขาจะเหม็นมากรู้ไหมฮะมูลหมูมีส่วนผสมของก๊าซอะไรบ้าง ทั้งก๊าซมีเทนก๊าซที่ไม่ดี
ไม่
กับ
อืม
ร่างกายสิ่งมีชีวิตนะครับผมตรงนี้เนี่ยเมื่อหมักหมมอยู่ในเล้าหมูมากๆเนี่ย
อ๋อค่ะ
หนึ่งหมูเขาจะสุขภาพไม่ดี คือเขาเหม็นเขารับก๊าซพิษเข้าไปตลอดสุขภาพไม่ดีทานอาหารน้อยน้ำหนักไม่มากเป็นโรคง่าย
ค่ะ
ครับ
เพียงแค่ใช้แร่สเปนซี่ของเรานะครับผมหว่านเข้าไปในเล้าหมู
อ๋อ
Spaincy ของเราจะไปทำปฏิกิริยากับมูลหมูให้เขาไม่มีก๊าซตัวนี้ขึ้นมาหมูจะสุข
ลดกลิ่นด้วยไหมคะ
ลดด้วยครับ
ลดด้วย
หมูจะสุขภาพดีนะครับแล้วก็ทานอาหารเยอะได้น้ำหนักดี
อืม
และที่สำคัญมูลของหมูเนี่ย
อืม
ได้แร่แล้ว เอาไปจำหน่ายเป็นปุ๋ยคุณภาพดีได้เลยครับ
แล้วโทษครับนอกจากหมูแล้วสัตว์หลายๆชนิดไหมหรือว่าที่
ว้าว
ทุกชนิดครับทุกชนิดเนี่ยอย่างที่มีนะครับ
เฉพาะเลี้ยงดู
เล้าหมูคอกวั
คอกวัวอ่ะ
ค่ะ
วแล้วก็เล้าไก่
อืม
พวกนี้จะมีปัญหาเรื่องมลภาวะทั้งนั้นของเราปรับสภาพได้เลยครับ
โอ้
ดีจังเลย
สัตว์น้ำด้วยนะฮะ
สัตว์น้ำด้วย
สัตว์น้ำด้วยเคยได้ยินเรื่องกุ้งตาย
อ๋อเคยเคยเคยค่ะ
เขาเรียกว่ากุ้งตายด่วนนะฮะคือเหตุผลของกุ้งตายด่วนเนี่ยง่ายนิดเดียวหนึ่งท่านทราบไหมครับว่ากุ้งเนี่ยเขาเป็นสัตว์ที่ทานอาหารไม่แน่นอน คือถ้าเขาทานมากก็โอเค แต่ถ้าทานน้อยซึ่งส่วนมากจะทานน้อยด้วยอาหารไปอยู่ไหนทราบไหมครับ ก้นบ่อ
ก้นบ่อของบ่อที่เขาเลี้ยงอ่ะ
อ๋อก้นบ่อ
ถูกครับ
ค่ะ
ครับ
พอลงไปก้นบ่อธรรมชาติของกุ้งนอนที่ก้นบ่อ ลอกคราบทุก15วันที่ก้นบ่อเมื่อน้ำในบ่อข้างล่างเน่า
สกปรก
เขาก็นอนไม่ได้
อ
เขาก็ลอยืขึ้นมาข้างบน
ม
พอลอยขึ้นมาข้างบนปุ๊บเขาเจอความร้อนเขาก็ ตาย
อ๋อนี่คือสาเหตุที่เขาตาย
หรือถ้าเขาไปก้นบ่อไม่ได้เขาลอกคราบไม่ได้เขาก็
อ๋อผมว่า สงสัยตั้งนานว่าเอ๊ะทำไมว่ากุ้งมันลอยข้างบนเยอะจังผมก็คิดว่าอ๋อมันใส่คงลอยพวกเราไปตักไป
ครับ
นี่เป็นความรู้ใหม่นะคะเนี่ย
ช้อนมั้ง ใช่ใช่จริงๆ
จากพี่นิ้งเนี่ย
ใช่ครับ
เลยว่าอ๋อก็คือหมายความว่านั่นแสดงว่ากุ้งเขาเรียกมัน ชีวิตของมันเนี่ยคือถึงเวลานอนคือนอนกับพื้น
ใช่ครับถูกครับ
อืมลอกคราบกับพื้น
แล้ว
ลอกคราบกับพื้น
กับพื้นกับพื้นเลย
แล้วถ้าลอกคราบไม่ได้ปุ๊บเขาก็ไม่โต ใช่ไหมฮะท่านก็มีปัญหาเอ้ยเดี๋ยวกุ้งตายเดี๋ยวกุ้งไม่โต
ครับ
จบปัญหาด้วยการใช้แร่สเปนซี่นะครับ1ไร่ไม่จำกัดความลึกนะ
ค่ะ
ต่อสเปนซี่2กระปุกเทลงไปเลยตัวนี้จะปรับสภาพน้ำจากข้างล่างอย่างน้อยเนี่ยลงไปข้างล่างปุ๊บกุ้งเขาได้ละเขาได้น้ำที่มีออกซิเจนสูง
อ่าอ่า อีกนิดนึงพี่ถามนิดนึงคุณผู้ชมคงจะสงสัยเหมือนกับผมนะครับว่าสมมุติว่าคุณกำลังเลี้ยงอยู่เนี่ยปุ๊บเนี่ยคุณต้องมีการถ่ายเทน้ำออกก่อนที่จะใส่ตัวนี้ลงไปหรือเปล่า
ครับ ต้องขอเรียนท่านเลยนะครับว่า
ครับ
ท่านจะทราบดีถึงคุณภาพน้ำขนาดไหนถ้ามันเน่าสักขนาดก็ควรจะเปลี่ยนน้ำก่อนแต่ถ้าน้ำเนี่ยยังใช้ได้อยู่ เพียงใช้สเปนซี่ทุกอย่างจะกลับมาดีเหมือนเดิมนะครับผม คือนอกจากว่าเราจะช่วยออกซิเจนในน้ำแล้วเนี่ยพอน้ำเริ่มดีเนี่ยเขาจะมีแพลงก์ตอน
ครับ แพลงก์ตอนคือ
พอมีแพลงก์ตอนก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กซึ่งกุ้งเนี่ยเขาสามารถที่จะทานเป็นอาหารเสริมได้
อ๋
อ๋อ
ก็เป็นอาหารเสริมในตัวด้วย
อ
ครับผม
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยไม่เฉพาะบ่อกุ้งนะครับบ่อปลาก็เช่นกันลักษณะคล้ายๆกันปลานอนก้นบ่อเหมือนกันออกซิเจนไม่พอเขาก็ขึ้นมาข้างบนพอไม่มีที่นอนไม่พักผ่อนเขาก็ตาย
อืม
อื
อ๋อ
เท่านี้ครับผม
ม
นี่คือแบบชีวิตของสัตว์ดีกว่า
นี่ สัตว์น้ำครับประมาณนี้เลยครับเป็นเหมือนกันหมดนะฮะ
ครับผม อืม
มาพูดถึงคนต่อเลยไหม
เอาเลยครับก็เคลียร์เรื่องของพืชไปแล้วเรื่องของสัตว์ไปแล้ว
พูดถึงคน
มันของคนว่ะ
อ่ะฮะ
คนนี้ไม่ได้นอนก้นบ่อนะครับผมและคงไม่ได้หงายอยู่บนหลังคาบ้านนะต้องเคลียร์ของคนก่อน
คือต้องเรียนนิดนึงว่าเราบอกมาตั้งแต่ต้นแล้วว่าแร่ของเราเนี่ยปลอดสารพิษนะครับผมเมื่อ
ครับ
ค่ะ
มาใช้กับคนเนี่ย เราจะใช้แบบไหนบ้างก็อย่างที่เริ่มต้นอาบน้ำแร่ไงครับ
อาบน้ำแร่แช่น้ำนนดุนหัวก๊อก
อืม
ไอ้
ไม่มี <laughs> เอาเหรอ
<laughs> ก็ จะใช้ก็ได้แล้วแต่ตรงนั้นเอาเป็นว่าง่ายๆก็คือว่าเพียงแค่ใช้สเปนซี่1กระปุกต่อน้ำ200 ลิตรก็ประมาณตุ่มใหญ่ๆนะครับใส่เอาไว้ท่านอาบทุกวันเนี่ย
ค่ะ
ท่านอาบเข้าไปเนี่ยเหมือนกับท่านเนี่ยอาบน้ำแร่หนึ่งเนี่ยผิวท่านจะตึงเพราะว่าได้แร่ธาตุและน้ำแร่ตัวเนี้ยยังมีส่วนช่วยในการ ป้องกันโรคผิวหนังด้วย นะครับผมเพราะว่าตัวแร่เนี่ยเขาจะมี ทั้งซิลิก้าทั้งแคลเซียมทั้งธาตุต่างๆมากมายที่เหมาะกับสิ่งมีชีวิตอย่างที่บอกไปแล้วนะครับผม
ค่ะ
สุดท้ายนี้แร่ของเราใช้ล้างสารพิษ และก็แช่ผัก ทำไมถึงแช่ผักใช่ไหมครับ
เดี๋ยวฮะผมงงเรื่องของอาการอาบน้ำของคนก่อน ไอทีไปใส่ในตุ่มเนี่ยเพอเอิญที่บ้านคือที่บ้านมีฐานะคือที่บ้านมีอ่างอาบน้ำจะถามดูว่าถ้าเอาแร่ตัวนี้เนี่ยไปใส่ในอ่างอาบน้ำเนี่ยแล้วเราลงไปนอนไปแช่นั้นนะได้ไหม
แบบ เอาอาบน้ำ ได้เลยครับ
ไม่มีผลใช่ไหม
ไม่มีผลครับ
เขาไม่กัดผิวใช่ไหม
ไม่กัดแน่นอนครับตัวนี้
ใช่ คืออย่างคิดว่าของตุ่มตากไปแล้วก็อาบหายไปถูกไหมอาบไป
อือฮึ
ค่ะ
ถูสบู่ต่างๆไปตากไปที่อาบแล้วจบถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่ที่บ้านมีฐานะว่างั้นนะมีฐานะว่างั้นนะจำไว้นะบ้านมีฐานะ
ต้องงั้นต้องกราบขอบพระคุณมากเลยครับที่มีฐานะนะครับคือการที่มีฐานะของคุณเนี่ยรับของเราไปเยอะๆเลยครับ
โอเค ครับ ครับผม ไม่ใช่ครับไม่ใช่ร่ำรวยนะยากจน
เพราะว่าพอคุณแช่ปุ๊บคุณ เอาแม่เจ้า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยตักอาบดีกว่าคือแค่ตักอาบเนี่ยท่านก็ได้แร่ธาตุจาก
ครับ อ๋อคือได้ทั้งอาบด้วยนอนแช่ก็ได้
คุณค่าของแร่ธาตุไปแล้ว ก็ได้แต่ว่า
อ่า
คือพอเราแช่ปุ๊บเนี่ยธรรมชาติของมนุษย์เขาต้องถ่ายน้ำออกใหม่ใช่ไหมมันก็เหมือนกับเป็นการ สิ้นเปลืองแต่ถ้าต้องการที่จะแช่ให้เป็นเรื่องเป็นราวก็ได้ไม่มีผลอะไรนะครับผม
อ๋อ ค่ะ
อืม
ยิ่งแช่ยิ่งตึง ทำไมยิ่งแช่ยิ่งตึงใช่ไหมครับเพราะว่า
ว้าว
เมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องการล้างสารพิษแล้ว
แต่พอแช่ยิ่งเดี๋ยวก่อนนะยิ่งแช่ยิ่งตึงเนี่ยไม่เกี่ยวกับหูนะ
หูตึง
ก็ใช่ไง
ก็คือ
แช่นานมากหูตึงอะนะ
ถ้าน้ำเข้าหูอาจจะตึงได้นะตรงนี้
อ๋อ
ต้องระวัง <chuckles>
อ่ะต่อนะครับ
ครับผมก็คือว่าตรงนี้เนี่ยเรานำมาล้างผักนะครับผมคือแม่ค้าหลายๆท่านเนี่ยนำของเราไปเนี่ยก็คือลดกับผักที่เคยเหี่ยวอยู่เนี่ยคือธรรมชาติของผักเนี่ยพอเวลาตัดฉับ
อืม ฟับ
ทุกอย่างเขาหมดไปละเขาตายละนะครับความชุ่มความชื้นเขาระเหยออกไปเลยทุกมันจะเริ่มแห้งนะครับผมแร่ของเรามีซิลิก้าสูง
ค่ะ
อืม
นะครับผมเมื่อนำผักมาแช่ปุ๊บ ซิลิก้าเนี่ยจะเข้าไปแทนที่ของน้ำตัวนั้น
ค่ะ
นะครับจะทำให้พืชเนี่ยตึงได้นานขึ้น
อันนี้คือมาแช่หรือยังครับ
ตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้ที่ผมทำให้ดูเนี่ย
ครับผม
ผมเริ่มจากถั่วฝักยาวดีกว่า หรือว่าผักหลายๆอย่างทุกกันเหมือนกันนะครับถั่วฝักยาวเนี่ยซื้อมานานเนี่ยเขาจะไม่หักแล้ว
ครับ อืม
อ่าไม่กรอบนะคะ
ตัวนี้นะครับ เนี่ยเพียงเข้ามาแช่นิดนึงอันนี้ผมแช่ไว้แป๊บหนึ่งก่อนนะฮะอันนี้ผมจะให้ดูเป็นลองกองก่อน เรื่องที่น่าเบื่อของคนทานลองกองเนี่ยคืออะไรพอเวลาแกะเข้ามาปุ๊บ
ปึ๊บ
บีออกมา
ยาง
ยางเต็มเลยแม่เจ้าเนี่ย
เลอะมือและเหนียวด้วยค่ะ
เลอะมือเหนียวนะฮะ
อืมครับ
แต่ถ้านำลองกองมาแช่กับน้ำ Spaincy ของเรา ปุ๊บ ตัวนี้ แกะออกมาเดี๋ยวดูกันนะฮะ เนี่ย
อ้าว
ตัวยางตัวเนี้ย ก็จะ
หายไปเหรอ
ไม่ถึงกับหายครับเหมือนกับว่าเขาจะซับยางออกมาให้ยางเนี่ยเกาะแน่นอยู่กับเปลือกเขาแล้วก็จะไม่มาโดนมือเรา
รถ อ๋อ
ประมาณนี้
อ๋อต้องแช่นานไหมคะ
คือจริงๆสักประมาณ10นาทีก็พอละตัวนี้นะฮะ
อ๋อ
ที่ช่วยได้
ทั้งผักแล้วก็ผลไม้ใช่ไหมคะ
ครับตรงนี้เนี่ยทำให้เขาเก็บไว้ได้นานด้วย
เดี๋ยวนะครับ ที่พี่เอาลองกองแช่เมื่อกี้เนี่ยพอพี่แกะออกมาปุ๊บรสชาติของลองกองหรือผลไม้ต่างๆมันจะหายไปไหม
ไม่ครับจะดีขึ้
ก็ยังคงเดิม
มันจะสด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 ชื่น
นด้วยครับลองกองเนี่ย ถ้าท่านทานบ่อยๆท่านจะรู้ว่ายิ่งโดนยางยิ่งเปรี้ยว
อ๋อเหรอคะ
คราวนี้แกะไปไม่เจอยางเนี่ยลองกองได้เนื้อหวานเต็มที่ นะครับผมนี่คือผลไม้
อืม อันนี้แช่นานยังครับ
อันนี้ผมแช่มาได้สักประมาณ10นาทีครับ
แล้วพี่ไม่ลองดูครับ
เกรงใจฮะเดี๋ยว
ไม่ต้องเกรงใจเอามาให้พิธีกรก็ได้ครับผมอยากรู้ว่าผมนี่เซียนผลไม้อยู่แล้วฮะ
จริงว่าได้ครับมาแบ่ง จริงไหมฮะลองทานดูนะครับเดี๋ยวผมแกะให้
ครับผม อันนี้แช่ไปแล้วใช่ไหมฮะ
แช่แล้วครับ เนี่ยครับลองทานดู
ก็แกะกันไปก็คือแต่ยางคุณผู้ชมดูนะฮะว่ายาง
อ่ะฮะ
ก็เหมือนติดกับเปลือกไป
ครับ
อือหือ พี่เอามาเยอะไหม
จะรับข้างล่างได้เลยฮะตรงนี้
ไม่แร่ธาตุสิพูดถึงแร่ธาตุเนี่ยมาเยอะไหม
<laughs> และธาตุเนี่ยผมมีให้ทุกท่านใช้อยู่แล้วตรงนั้น
อ๋อครับผม
นะครับผม ของเรามีอยู่ที่จอยมาทุกที่
โอ้โหดีเลยครับมากับเรื่องของผักครับต่อ
ครับผม ผักเนี่ย ปกติเนี่ยถั่วฝักยาวเนี่ยเวลาเก็บมาเนี่ยเขาก็เหี่ยวละ นี่เมื่อกี้ผมเอามานะผมลองงอให้ท่านดูเนี่ยไม่มีอะไรแต่ตอนนี้เอามาแช่ปุ๊บ
ครับ
อุ้ย
เฮ้ย มันเสียงมันก็กรอบๆไง
ก็กรอบทันทีนะฮะ
นี่เพิ่งแช่นะคะ
ใช่ครับคือเขาซิลิก้าเนี่ยเขาจะไปเคลือบส่วนที่หายไปทำให้พืชเนี่ยตึง
ว้าว
ไอ้ความตึงเนี่ย มันทำให้ พืชเนี่ยเก็บไว้ได้นานแล้วก็รสชาติดีอ่ะฮะลองรับประทานดูไหมครับ
It's amazing.
สุดยอดนะฮะ
พี่นิดนึงอย่างนี้
อย่างนี้นะ เสียงกรอบต้องเน้นเสียง กรอบมาก
อืม
คือต่างกันมากระหว่างอันนี้นะแล้วก็อันที่ยังไม่แช่นะคะอันที่หักไม่ได้อันที่ยังไม่แช่หักไม่ได้แต่อันที่แช่แล้วหักได้
อ่าฮะ ครับ
อ
คือรสืชาติเนี่ยจะดีขึ้น
ม
รสชาติเหม็นเขียวของถั่วฝักยาวก็จะลดลงครับ
ครับ
อืม
ครับ
อันนี้คือของพี่ตัวแรกเลย
นี่คือตัวแรกเลยผลไม้ไปแล้ว
อีกตัวหนึ่งครับผม
ผักไปแล้ว ปลา
อ่า
เหม็นคาวไหมครับ
โอ้โหเหม็นมากครับ
คาวค่ะ
ปลานิลเนี่ยปลานิลตลาดเนี่ยโอ้โหเหม็นน่าดูเขาเลี้ยงกับดินโคลนธรรมดานะ
ใช่
ค่ะ
ครับผม เพียงนำมาล้ำแร่สเปนซี่ของเราไปแช่ ความคาวนี้ก็จะหายไป
นิดนึงพี่เมื่อกี้ที่ถามกันว่าคุณผู้ชมคงจะถามว่าในเรื่องของ ในบ่อที่เลี้ยงปลาเนี่ยแล้วถ้าเกิดเราใส่ตัวนี้ลงไปแล้วปุ๊บเนี่ยกลิ่นคาวเนี่ยยังมีไหมตรงนี้
ก็คือกลิ่นเหม็นของโคลนที่อยู่ข้างล่างเนี่ย
ใช่ครับ
ก็จะลดลง
ลดลง
ครับผมแต่การทำอาหารเนี่ยปลาในธรรมชาติเขามีคาวในตัวของเขาอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ดินไม่ดีเนี่ยอย่างปลานิลเนี่ยเขาจะทานปลาที่อยู่ในบ่อดินโคลนที่อยู่ในบ่อเข้าไปเขาจะเหม็นธรรมชาติของเขาแต่เขาเนี่ยเราต้องล้างที่เนื้อเขาละ
ค่ะ
ทำปลาให้เรียบร้อยนำมาแยกน้ำแร่สเปนซี่ของเรา ปัญหาก็จะหมดไปความคาวก็จะหมดไป แม่ค้าเนี่ยปลาสวายมาแช่เนี่ยอ้างเป็นปลาแม่น้ำได้เลย
อืม
เพราะ
ได้เลย
ว้าว
ความคาวลดลงไปแล้ว
หายเลยอ๋อสำคัญเรื่องความคาวอยู่แล้ว
ครับผม และสุดท้ายล้างสารพิษก็คืออย่างลองกองเนี่ยได้มาเนี่ยท่านทราบไหมครับว่าลองกองลูกนึงเนี่ยเปลือกนึงเนี่ยเขามีอะไรอยู่ในนี้บ้างที่เคลือบอยู่ที่เปลือกเนี่ย
ไม่ทราบเลยค่ะ
บางท่านหยิบมาถึงก็แกะเลย
ก็พวกสารพิษต่างๆหรือเปล่าครับ
ก็ติดมือเข้าไปด้วย
นั่นแหละครับ
อ๋อ
ครับตัวนี้
อ๋ออ๋อ
ก็มาแช่สเปนซี่ของเรานอกจากจะทำให้เก็บได้นานแล้วลดยางแล้วยังล้างสารพิษที่ติดอยู่กับเปลือกด้วย
อืม
ผลไม้ทุกชนิดเนี่ยนำมาแช่สเปนซี่ของเรา ก็จะหมดปัญหาตรงนี้ไป
อ๋อเขาล้างสารพิษให้ด้วย
ครับ ดังนั้นเนี่ยสุดท้ายนี้เนี่ยการล้างสารพิษเนี่ยถ้ามาล้างกับอาหารทะเลล่ะ
อืม
อาหารทะเลบางท่านแพ้สารพิษถูกไหมฮะแพ้อาหารทะเล
ค่ะ
เพียงนำมาแช่เนี่ยอาการแพ้อาหารทะเลก็จะลดลงเพราะเราช่วยล้างสารพิษกับอาหารทะเลไปด้วย
ครับผม
นี่คือประโยชน์สเปนซี่ของเรายังมีอีกเยอะเลยครับตรงนี้
อืมเป็นซี่หนึ่งตัวแล้วโอ้โห
ครับ นี่คร่าวๆ
คร่าวๆเลย
ครับ
มีอย่างอื่นแนะนำไหมครับผม
มีตัวอีกตัวหนึ่งเป็นสเปนซี่อีนะครับผมสเปนซี่อีของเราเป็นกระปุกสีขาวตัวเล็กนะครับผมตัวเนี้ย
คือ คือ
เป็นแร่อีกชั้นหนึ่งเป็นแร่ที่มีคุณสมบัติเหมือนกับสเปนซี่ที่ผมบอกมาทั้งหมดก่อนนี่หน้านี้แล้ว
อืมครับ
เพียงแต่ว่าการใช้เนี่ยตัวสเปนซี่นะครับขออนุญาตนะครับ
ครับ
ตัวสเปนซี่เนี่ยก็คือพอมา ใส่น้ำปุ๊บสักพักเขาจะ เป็นน้ำใสๆเห็นไหม
ค่ะค่ะ
ตัวเนี้ยนำมาใช้ล้างมาใช้อาบกันได้
อืมที่บอกบาง
แต่
อ๋อ
ครับผม
ถูกครับตัวสเปนซี่อีเนี่ยจะเป็นผงละเอียดกว่าเวลาใช้อันนี้สำหรับใช้กับต้นไม้เลย
อ๋อ
ครับผม
นะครับผมเขาจะเป็นผงพอฉีดเข้าไปตัวสเปนซี่นอกจากจะได้คุณค่าของสเปนซี่แล้ว
ค่ะ
ตัวนี้เขาจะมีผลึกภูเขาไฟอยู่ถ้ามาใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องเข้าไปเนี่ยจะเห็นว่าจะเป็นผลึกแก้ว
อ๋อ
อืม
เล็กตัวนี้พอเขาไปเคลือบอยู่ที่ใบแล้วก็ลำต้นปุ๊บนะฮะ
ค่ะ
ธรรมชาติของแมลง
ครับ
เวลาเขาบินเข้ามาแล้วเขาจะมากิน เขาเจอผงตัวนี้ ทำให้ระคายเคืองตัวเขาก็ไปอยู่
แล้ว
ข้างบ้าน
อื
ก็แสดงว่าสวนของพี่หรือว่าใครที่มีอยู่ปุ๊บเนี่ยถ้าคุณฉีดตัวนี้ไปปั้ง
ม
ครับ
พวกพืชต่างๆก็ไปอยู่ที่อื่นเลย ถูกไหมฮะ
<laughs> ประมาณนั้นครับ
พี่เตรียมทะเลาะกับคนข้างบ้านได้เลยครับผม
ไม่ใช่ครับ เราแนะนำให้เขารวยนะครับแมลงตัวเนี้ยที่เขาเข้ามาหาท่านเนี่ยพอเข้ามาหาปุ๊บนะฮะข้างบ้านต้องมาถามแล้วเฮ้ยทำไมมาลง
อ๋อ
ทำไมบ้านคุณไม่มีเราทำตลาดต่อได้เลยเราแนะนำให้สมัครจอยเลย มาเปิด
ดีเลยครับ
อืม
นะมาปิดโกด้วยกันมาสร้างฐานะด้วยกัน
ครับผม
นะครับ นอกจากนั้นเนี่ย ตัวเนี้ยผงตัวเนี้ยพอไปเคลือบจะเหมือนกระจก ที่สะท้อนความร้อน ของพืช
ครับ
ให้ พืชเนี่ยไม่ร้อน
อืม
ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนอกจากจะเป็นแร่เย็นแล้วยังสะท้อนความร้อนด้วยดังนั้นเนี่ยอาการเฉาเนี่ยหมดไปแน่นอน
ค่ะ
ครับผม
นี่ประโยชน์ของ Spaincy E
แล้วคือในการเก็บเนี่ยนานไหมครับ1 ปีหรือว่าหมดอายุมันของมันไหม
ผมขอเรียนว่าเขามากับโลกตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้วนะฮะ
โอ
เหรอ้
ถูกครับ
โอ้โหดีเลยครับตัวนี้
โลกเราเนี่ยเกิดมาพร้อมภูเขาไฟใช่ไหมฮะแร่ธาตุตัวนี้มีอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ
ดีเลยนะครับผมแม่ครับผมเสียดายวันนี้เวลาหมดจริงๆครับสุดท้ายนี้ครับคุณพี่มีอะไรฝากบอกคุณผู้ชมทางบ้านไหมครับเชิญเลยครับผม
ครับผมผลิตภัณฑ์ของเรามีอยู่ที่จอยมาทุกที่นะครับ ยินดีที่ได้พบและขอนำเสนอสิ่งดีๆให้กับท่านครับผม
อืม
ครับขอบพระคุณมากครับ
โอ้โหขอบคุณครับน้องติดต่อได้ไหนครับน้องเจนนี่
สวัสดีครับ
สำหรับท่านใดที่อยากได้เป็นเจ้าของนะคะติดต่อได้ที่เบอร์
ครับผม
0868835858 เลยค่ะ
ครับผม
นะครับผมและคุณผู้ชมรับชมอยู่ทางบ้านสามารถรับชมได้อีกหนึ่งช่องทางที่เว็บ jctvthai.com นะครับผมและที่สำคัญผมรับชมที่อีกจานดำนะครับที่112นะครับและที่ช่องแกรมมี่นะครับที่261นะครับผมแล้ววันนี้เรา3คนต้องลำลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีคร
ครั
บ
สวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับ